ต้อนรับคณะกรรมการนะคะเข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มนะคะครั้งที่ ห้า ของนางสาวเอื้อมพรสุภาพนะคะ ค่ะได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูนะคะเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองห้าหกสอง นะคะ ณ โรงเรียนวัดอินทราวาส เขตตลิ่งชันนะคะหน้าที่การสอนหลักๆเลยนะคะก็คือวิชา คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะแล้วก็วิชา วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามและสี่นะคะ ค่ะหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายพิเศษนะคะก็คือปฏิบัติเวรประจำวันจันทร์นะคะแล้วก็ ช่วยงานด้านอนามัยกับคุณครูวาสนานะคะแล้วก็โครงการเรียนรู้สู่โลกกว้างนะคะแล้วก็โครงการสานสัมพันธ์ชุมชนนะคะ อันนี้ก็ดึงคนที่บ้านมาช่วยห่อของขวัญนะคะวันนั้น
คนที่บ้านตัวเล็กหรอแต่ว่า
ค่ะหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายพิเศษต่อนะคะก็คือกิจกรรมแหล่งเรียนรู้พันไม้ในโรงเรียนนะคะแล้วก็กิจกรรมศีรษะสะอาดปราศจากเหานะคะแล้วก็กิจกรรม สุขภาพอนามัยภายในโรงเรียนนะคะแล้วก็กิจกรรมหนูน้อยรักรักพลังงานแล้วก็นักคิดอัจฉริยะนะคะ ค่ะต่อไปนะคะองค์ประกอบที่หนึ่งการ ด้านการปฏิบัติตนนะคะ ค่ะมีวินัยในตนเองนะคะก็คือการมาปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลาอยู่เสมอนะคะไม่ละทิ้งหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับผิดชอบนะคะก็คือมาถึงโรงเรียนก็จะทำหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ เสมอ ทุกหน้าที่นะคะเช่นการสอนก็จะตั้งใจสอนแล้วก็เข้าสอนตรงต่อเวลานะคะ ต่อไปคุณธรรมจริยธรรมนะคะสำหรับข้าราชการครูนะคะอันนี้ก็ จะเข้าวัดทำบุญอยู่เสมอนะคะเพื่อใน ตอนที่มีโอกาสแล้วก็ได้เข้าร่วมถวายกระเช้าแด่เจ้าวาดวัดอินทราวาสแล้วก็ พระอาจารย์สำราญนะคะเมื่อวันปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ ค่ะบทบาทหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดีนะคะก็คือการปฏิบัติตนนะคะไม่เป็นที่เสื่อมเสียเสื่อมเสียแก่องค์กรนะคะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาทุกครั้ง นะคะที่โรงเรียนจัดขึ้นนะคะรอบ ครั้งสุดท้ายที่ทำนะคะก็คือการการทำกิจกรรม ล้างอ่างล้างมือนะคะ อันนี้ก็พานักเรียน ทำด้วยนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมจิตอาสา ต่อไปด้านมาตรฐานวิชาชีพนะคะแล้วก็จรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะอันนี้ ยกตัวอย่างมาตรฐานวิชาชีพก็คือการปฏิบัติตนนะคะก็คือการแสดงความเคารพต่อผู้บังคับบัญชานะคะแล้วก็การเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานนะคะส่วนจรรยาบรรณ จรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะนี่ยกตัวอย่างเช่นจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะคะก็คือไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะก็คือรักศิษย์เท่ากันทุกคนนะคะ ด้านเจ็ดคติที่ดีต่อวิชาชีพครูอันนี้ก็คือมีใจรักและก็ศรัทธาในวิชาชีพครูนะคะแล้วก็มีความภูมิใจมากที่ได้รับข้าราชการนะคะแล้วก็ครอบครัวก็ดีใจและก็ภูมิใจนะคะที่เป็น ลูกคนแรกนะคะที่ได้รับข้าราชการแล้วก็เป็นความหวังของหมู่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็ด้านการพัฒนาตนเองนะคะอันนี้ก็ได้รับการนิเทศการสอนนะคะ นิเทศการสอนทั้ง เพื่อนนิเทศเพื่อนแล้วก็ หัวหน้ากลุ่มสาระนะคะแล้วก็ท่านรองแล้วก็ท่านผอ.อันนี้ตัวนี้ก็ได้รับนำคำแนะนำนะคะเทคนิคการสอนนำไปปรับปรุงตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ด้านการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะอันนี้ก็ มีการพัฒนาบุคลิกภาพตัวเองอยู่เสมอนะคะเพื่อให้มีความเหมาะสมกับวิชาชีพนะคะจากแต่ก่อนอาจจะเป็นสาวไบเกอร์นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มาพัฒนาตนเองนะคะให้มีความเหมาะสมกับวิชาชีพของตนเองนะคะ
ไปด้วยกันได้ น้องแบ่งแยกเวลา
การดำรงชีวิตที่เหมาะสมนะคะก็คือยึดทางสายกลางนะคะแล้วก็ แบ่งปันตนเองเอ้ยแบ่งปันรอยยิ้มและก็ความสุขเสมอเมื่อมีโอกาสอันนี้ก็ได้ไปมอบความสุขให้เด็กๆที่บ้านนะคะก็คือเลี้ยงหมูกระทะให้เด็กๆแล้วก็เลี้ยงขนมแล้วก็น้ำผลไม้อันนี้เด็กๆดีใจมากค่ะกินหมูกระทะมีความสุขมากอันนี้เลี้ยงทั้งโรงเรียนนะคะสี่สิบ สี่สิบห้าคน ค่ะ อันนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นด้านการปฏิบัติงานนะคะ ด้านการ ปฏิบัติงานอันนี้คือด้านการจัดการเรียนรู้นะคะอันนี้ก็เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนโดยสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษานะคะอันนี้เป็นการจัดกิจกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะอันนี้ก็จะนำสื่อนะคะเรียนเรื่องลำดับที่นะคะนำสื่อที่นักเรียนสามารถมองออกแล้วก็เราก็ตั้งชื่อนักเรียนค่ะว่าเออคนนี้อยู่จุดไหนแล้วก็ตั้งคำถามให้นักเรียนบอกว่าเออแล้วคนข้างซ้ายของนักเรียนอ่ะซ้ายมือของนักเรียนคือใครข้างหน้าคือใครข้างหลังคือใครอันนี้นะคะก็ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะนักเรียนก็สนุกมากก่อนเปิดกิจกรรมก็จะมี การยืนขึ้นทำกิจกรรมว่าเออเรามาทำสัญลักษณ์กันดีกว่าอันไหนด้านซ้ายอันไหนด้านขวาข้างหน้าข้างหลังประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นการ จัดกิจกรรมที่นักเรียนมีส่วนร่วมนะคะ ด้านวิชาวิทยาศาสตร์ป สี่ อันนี้ยกตัวอย่างของป สี่ นะคะคือคือการทดลองสถานะของสสารรอบตัวนะคะอันนี้ก็ให้นักเรียนนำอุปกรณ์มาเองเช่นน้ำมันไข่ลูกโป่งนะคะอันนี้ก็มาทดสอบว่าสถานะ แต่ละชนิดน่ะมีสถานะเป็นอะไรนะคะนักเรียนก็จะบอกว่าน้ำมันไข่แล้วก็ลูกโป่งมีสถานะเป็นอะไรบ้าง นะคะ ต่อไป นะคะการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะที่ผ่านมานะคะอันนี้ก็ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์นะคะส่วนมากจะใช้การวิดีโอคอลนะคะแต่ background อาจจะ มีเปลมีอะไรนิดนึงค่ะ
คนไทยหรือเปล่า มือ
ค่ะ
มือถือดาบไฟเป
ค่ะก็อันนี้ก็วิดีโอคอลนักเรียนแต่นักเรียนที่เข้าร่วมก็มีประมาณหกคนเจ็ดคนแต่ก็ยังสอนนะคะก็เข้าร่วมแล้วก็เปิดหนังสือแบบฝึกหัดนักเรียนไปด้วยแล้วก็ครูก็จะมีกระดานหนูก็จะมีกระดานแล้วก็เขียนให้นักเรียนดูว่าเออข้อนี้คิดยังไงอะไรยังไงนะคะเขียนให้นักเรียนดูโดยการใช้อะไรนะเขาเรียกไม้เซลฟี่ค่ะตั้งไว้แล้วก็ส่องกล้องเอาค่ะ ไม่ไม่ค่อยได้เจอหน้าครูสักเท่าไหร่นะแต่เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราเอากล้องกลับมาหาเราตัวหนังสือมันก็จะกลับ ก็เลยใช้การ ใช้ไม้เซลฟี่แทนค่ะส่วนของ วิทยาศาสตร์นะคะก็นี้อันนี้คือการใช้ PowerPoint ในการทำสื่อนะคะก็คือ ทั้งเรื่องการประโยชน์เอ้ยเรื่องประโยชน์อันตรายและการรู้จักไฟฟ้านะคะทีนี้ของป สาม แล้วก็ป สี่ ก็เรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงนะคะ ใช้โปรแกรม PowerPoint ทำนะคะ อันนี้ต่อไปเป็นการพัฒนาผู้เรียนนะคะก็คือการพัฒนาผู้เรียนทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนนะคะเพื่อให้เกิดความรู้ทักษะในการดำเนินชีวิตค่ะนอกห้องเรียนก็จะเป็นการระเบียบวินัยในการเดินแถวนะคะการปฏิบัติตนกับเพื่อนการปฏิบัติตนยังไงกับครูว่าเดินผ่านครูต้องทำยังไงนะคะอันนี้ก็สอนระเบียบวินัยนอกห้องเรียนนะคะส่วนภายในห้องเรียนนะคะก็ถ้าเวลาถ้าในช่วงชั่วโมงสามนะคะถ้า ได้ดูแลนักเรียนที่ทานข้าวนะคะก็จะนั่งจะนั่งทานข้าวกับนักเรียนด้วยนะคะแล้วก็บอกนักเรียนไปด้วยว่ามารยาทในการกินข้าวเป็นยังไงเราไม่คุยกันในขณะที่กินข้าวถ้าเราคุยกันในขณะที่กินข้าว มันจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ ต้องทานอาหารให้หมดนะคะแล้วก็ห้ามเลือกทานสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะก็แล้วก็ให้นักเรียนบอก ประโยชน์นะคะประโยชน์ของ อาหารแล้วก็คุณค่าของอาหารด้วยนะคะ ต่อไป นะคะการพัฒนา ทางวิชาการนะคะอันนี้ยกตัวอย่างคณิตศาสตร์นะคะในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ ในก่อนก่อนเข้าบทเรียนนะคะก็จะมี เกมคือคณิตคิดเร็วนะคะทุกคาบทุกครั้งที่เข้าเรียนก็คือจะเป็นเกมคณิตคิดเร็วก็คือจะเขียน โจทย์ให้นักเรียนประมาณห้าข้อนะคะประมาณห้าข้อแล้วก็ตัดแล้วก็แจกให้นักเรียนทุกคนหลังจากนั้นก็จับเวลาจับเวลาแล้วก็ให้นักเรียนคิด แล้วก็ใครเสร็จก่อนก็ยกมือขึ้นแล้วก็พอเสร็จทุกคนปั๊บแล้วเราก็มาตรวจพร้อมกันว่านักเรียนทำถูกไหมอันนี้เป็นกิจกรรมใช้เวลาแค่ประมาณสี่นาทีหรือห้านาทีเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นเราเราก็เข้าสู่บทเรียนนะคะแล้วก็ดำเนินกิจกรรมที่หลากหลายนะคะเพื่อสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษานะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ การพัฒนาสถานศึกษานะคะด้านสนับสนุนด้านวิชาการนะคะนี่ก็ได้จัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับกับผู้เรียนอย่างเช่นถ้าเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็จะบูรณาการในวิชาภาษาไทยไปด้วยนะคะเพื่อที่ให้นักเรียนเกิดความคล่องแคล่วในการเรียนหรือว่าเพราะว่าในแต่ละวิชาถ้านักเรียนอ่านหนังสือไม่ออกก็จะไม่สามารถเรียนได้นะคะแล้วก็เป็นการจัดกิจกรรมที่ว่าให้นักเรียนโดยการเพื่อนสอนเพื่อนนะคะก็คือจับคู่ให้นักเรียนสอนเพื่อนถ้าคนนี้เสร็จแล้วลองไปจับคู่สอนคนนั้นดีไหมเพราะว่าถ้านักเรียนสามารถสอนคนอื่นได้แสดงว่านักเรียนก็เข้าใจในบทเรียนนั้นนะคะส่วนโครงการหรือกิจกรรมพัฒนาสถานศึกษานี้นะคะก็เป็นกิจกรรม ไอโครงการด้าน ทัศนศึกษานะคะตัวนี้ก็เป็นการนักเรียนเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะเป็นการใช้ประสบการณ์ตรงของนักเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมพันไม้ภายในโรงเรียนนะคะเพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้นะคะแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจภายในโรงเรียนของเรานะคะ ต่อไป นะคะความสัมพันธ์กับชุมชนนะคะอันนี้ก็เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนนะคะที่จัดขึ้นเป็นประจำนะคะเช่น การไปช่วยงานศพแล้วก็ การเข้า ไหว้ขอพรนะคะกับท่านเจ้าวาดแล้วก็พระสำราญนะคะแล้วก็การจัดกิจกรรมนะคะ ในวันพระที่พานักเรียนเข้าไป ตักบาตรนะคะนี่ก็ถ้ามีโอกาสก็จะเข้าไปนะคะถ้าเป็นในช่วงที่เป็นชั่วโมงว่างนะคะก็จะเข้าไป ด้านการปฏิบัติงานในช่วง โควิดในเดือนมกรานะคะอันนี้ก็เข้าไปปฏิบัติงานในห้องสมุดนะคะก็ตอนนี้ก็ดำเนินการ ในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสเห็นหรือว่า พนักงานสถานที่ทำงานหรือว่าอันไหนที่เราสามารถช่วยได้เราก็ช่วยนะคะแล้วก็การทำงาน work from home นะคะก็คือการสอน ออนไลน์แล้วก็การทำ สื่อการสอนออนไลน์นะคะแล้วก็มาการการมาปฏิบัติเวรนะคะก็จะทำความสะอาดหลังจากที่ ปฏิบัติเวรเสร็จแล้วนะคะหลังตอนหกเอ้ยตอนสี่โมงเย็นนะคะ ค่ะต่อไปก็เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับ พี แอล ซี นะคะตัวนี้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะคะตอนตัวนี้นะคะก็ได้จับคู่กับ ครูบัดดี้กับคุณครูกันตพลนะคะ ในความคิดของตัวเองนะคะก็คือก็คือ พี แอล ซี นะคะ อ่าคือคือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การสอนนะคะ แล้วก็นำมาแนะนำวิธีการสอนเพื่อนำไปพัฒนาตนเองนะคะ มันมีอยู่หลักๆก็คือมีอยู่ ห้า ด้านนะคะ มีอยู่ ห้า ข้อก็คือวิเคราะห์หลักสูตรวางแผน แล้วก็นำไปทดลอง แล้วก็ให้ข้อมูลย้อนกลับ หลังจากนั้นก็การออกแบบแผนใหม่นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการขั้นที่หนึ่งขั้นแรกนะคะ คือวิเคราะห์หลักสูตรวางแผนนำไปปรับ อันนี้ก็จะมานั่งคุยกับคุณครูกันตพลก่อนนะคะนำแผนการเรียนรู้มาคุยก่อน แล้วก็นำหลักสูตรมาคุยกันก่อนว่าเราจะจัดการเรียนการสอนยังไงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้น Do and See นะคะ ก็คือการทดลองทดลองสอน แล้วก็ให้คุณครูกันตพลมานั่งดูนะคะ วิธีการสอนของเราเป็นยังไง ในส่วนที่ในส่วนของการสังเกตการสอนก็คือได้ไปสังเกตการสอนจากคุณครูกันตพลนะคะ ตอนนี้ก็ได้เทคนิคของเขามาก็คือคุณครูเขาเขาจะมีโดดโดดเด่นในด้านของการใช้สื่อนะคะเขาจะมีสื่อการสอนเยอะมากของคุณครูกันตพล อันนี้ก็จะเอามาปรับใช้กับวิชาของตนเองนะคะ ขั้น reflection แล้วก็ reducing นะคะ ก็คือการให้ข้อมูลย้อนกลับนะคะ แล้วก็การออกแบบแผนใหม่ตัวนี้พอเราสอนเสร็จแล้วนะคะ คุณครูกันตพลก็มาให้คำแนะนำนะคะว่าในในส่วนของกิจกรรมเนี้ยควรเติมกิจกรรมที่มันเหมาะสมกับนักเรียนวัยนี้ดีไหม เพิ่มเติมใบงานดีไหม เพิ่มเติมสื่อแบบนี้ดีไหม เขาก็จะให้คำแนะนำนะคะผลที่คาดว่าจะเกิดจากการพัฒนาตนเองนะคะ ก็คือได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์จากเพื่อนครูในการปฏิบัติในรูปแบบของ พี แอล ซี นะคะ แล้วก็ได้องค์ความรู้นวัตกรรมใหม่ๆ และแนวทางในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ตนเองเข้าเป็นสู่ครูอาชีพค่ะ ดิฉันนางสาวเอื้อมพรนะคะ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามารับชมนะคะ การประเมินในครั้งนี้นะคะ ก็จะจะรับคำแนะนำนะคะ ไปปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไปค่ะ